ฮัลโหลเธอ ฉันเมื่อกี้เข้าซอยที่ลอนดอนจ้ะเธอจ๋านี่ฟังไม่ผิดจ้ะ ฉันอยู่ที่ร้าน Patara นะจ๊ะเธอ ร้านอาหารในเครือของ S&P นะคะ ที่เมืองไทยแต่ว่ามาเปิดที่ลอนดอนจ้ะเธอจ๋า Patara มี 4 สาขานะคะในลอนดอนนะจ๊ะ และร้านที่กินวันนี้นะคะ อยู่ที่ Regent Street จ้ะเธอจ๋าบอกเลยเธอนี่อาหารน่ากินมากนี่เธอดูสิมีแบบว่าก๋วยเตี๋ยวแบบว่าเป็นแบบว่าโอ้โหน่ากินที่สุดเธอบอกเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเธอเป็นน้ำตกหมูนะเธอ และนี่คือผัดไทยเธอเป็นผัดไทยกุ้งนะจ๊ะเธอ น่ากินมากและนี่คือยำมะม่วงนะจ๊ะเป็นแบบว่าปูนิ่มเธอ เหมือนกินอาหารอยู่ที่เมืองไทยเลยเธออร่อยมาก และนี่คือข้าวซอยเธอ เธอ presentation สุดฤทธิ์จริง ๆ เธอฉันบอกเลยว่าหน้าตาดีมากและนี่คือแกงนะคะ เธอเป็นแกงเขียวหวานนะคะ ที่แบบว่าใส่แบบว่า หน่อไม้ด้วยจ้ะเธอจ๋าและอันนี้ก็คือ ส้มตำทะเลเธอมาที่นี่จะพลาดได้ยังไงล่ะ และนี่เริ่มเลยนะจ๊ะเธอนี่คือก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะเธอก๋วยเตี๋ยวที่ฉันจะบอกว่าอร่อยมากเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูตุ๋นเธอน่ากินจริง ๆ เธอแล้วหมูตุ๋นแล้วหุงละลายในปาก และนี่ก็คือแบบว่า เธอ ผัดไทยกุ้งจ้ะเธอจ๋าเป็นแบบผัดไทยกุ้ง ซึ่งแบบว่าฉันพูดได้เลยว่าน่ากินมาก กุ้งตัวใหญ่มากเธอ และนี่คือข้าวซอย lobster เธอ พลาดไม่ได้เขาบอกว่ามาร้านนี้ต้องกินข้าวซอย lobster เธอ ตัวใหญ่จริง ๆ แล้วข้าวซอยเขาบอกเลยนะคะว่า เธอดูสิเส้นอร่อยมากเหมือนกินที่ทางภาคเหนือเลยนะเธออร่อยจริงๆ ฮะใครที่มาลอนดอนต้องมาร้านนี้นะ Patara และอันนี้ก็พลาดไม่ได้ เธอทอดมันกับข้าวนะจ๊ะเธอจ๋า แล้วก็กินกันไปกับนี่เธอจะแกงเธอดูสิแกงกุ้งอ่ะเธอเขียวหวานกุ้ง แล้วก็เขาใส่หน่อไม้ด้วยเธอ ชื่นใจมากเธอร้านนี้ บอกเลยนะคะ เธอไปที่ไหนทั่วโลกในอาหารไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริง ๆ เธอ ร้านเขาของแบบว่า กินเหมือนรสชาติเหมือนอยู่เมืองไทยเลยอะเธอ Patara นะจ๊ะเธอเน้นนะคะ เธอเขามีอยู่4สาขานะฮะในลอนดอน และนี่ก็คือยำมะม่วง เธอปูนิ่ม เธอจะไม่นึกว่าจะได้กินยำมะม่วงปูนิ่มที่เมืองลอนดอนเนี่ยเธออร่อยมากเธอ และนี่ก็คือส้มตำทะเล เธออันนี้ เธอแซ่บหลายเด้อฉันพูดได้เลยนะเธอมันรสชาติถูกปากทั้งคนไทยคนเอเชียทั้งต่างชาติอร่อยหมดและนี่คือเต้าหู้นะคะ เป็นแบบว่าซอสตะไคร้เธออร่อยมาก เธอชื่นใจจริง ๆ แต่ถ้าชื่นใจอีกก็ต้องนี่เลยจ้ะเธอเป๊ปซี่นะคะกินกันเข้าไปนะจ๊ะเป๊ปซี่กินไปหลังจากกินอาหารไทยเธอมันชื่นใจจริง ๆ เลยเธออ่ะอยากจะบอกเลยนะเธอร้านเขาตกแต่งสวยมากเลยนะร้าน Patara นะเธอ นี่เธอเขาแบบว่าร้านสวยจริง ๆ ตกแต่งดูเป็นไทยแบบ modern แล้วก็แบบว่า เธอดูแบบว่าสมัยใหม่ แต่ก็ดูไทยแล้วรสชาติอาหารคือไทย Original เลยจริง ๆ เธอตกแต่งสวย เธอดูสิ เป็นแบบว่าเธอดูปั๊บรู้เลยว่าเป็นร้านอาหารไทยที่แบบว่า เธอ good taste แล้วร้านกว้างขวางมากเธอ วันนี้เธอเป็นวันแรกที่ถนนแบบว่า Regent Street เขาเปิดแล้วคนมาเดินเยอะมากคนมากิน โอ้โห เธอเต็มร้านเลยเธอวันนี้ฉันบอกเลยนะเธอ อันนี้คือของขึ้นชื่อนะก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา เธอเขาบอกว่านี่คือขึ้นชื่อนะจ๊ะเธอ นี่ ตกแต่งร้านสวยมาก เธอดูสิมุมร้านเขาเข้ามาเธอดูสิ สวยจริง ๆอะยังไงใครมาลอนดอนนะจ๊ะแวะมาเลยนะจ๊ะร้าน Patara นะจ๊ะเธอจะสาขาลอนดอนเขามีแบบสี่สาขานะจ๊ะเธอ อร่อยที่สุด อร่อยที่สุดขอบคุณนะคะ นี่ แต่อันนี้ก็คืออร่อยเหมือนกันนะคะเป๊ปซี่จ้าเธอเจอกันจ้าเธอจ๋า บ๊ายบาย